สวัสดีเด้อเพื่อนๆพี่น้องทุกคน มื้อนี้คือเก่า เลิกงานมาก็มีแนวกินแค่นี้แหละ พี่น้อง อันนี้มื้อนี้อีหยังนี่มันบ่ชัดเนาะ เป็นจั่งใด โอ้ยเอ้ยน้ำน้ำสิเหี่ยน้ำสิเหี่ย อืมได้แค่นี้เนาะ เนี่ยอีหยังก็เบิ่งเอาโลดเนาะ ผักเพิกก็รู้อยู่แล้วว่าผักอีหยังแหน่ แต่ตอนนี้ก็คือไอ้ที่เห็นอยู่นี่ก็เขาเอิ้น อิหยังพล่าหมูหมู หมูบักหมูพล่าพล่าหมูเองประมาณนี้เนาะ นอกนั้นก็ นอกนั้นก็ผักเคียง ผักข้างเคียงผักเคียงผักกับแกล้มผักเคียงผักข้างเคียง อืม คำแรกคำแรกคำแรก คำแรกคำแรก คำแรกคำแรก อืม จำเป๊ะ อืม อืม โหระพา อืม อืม มันเนี่ยกินแบบเรียบร้อย อืม อืม จำจำจำ อืม อัง อัง อืม ผักชี อืมหอม รสจริงๆนะ อืม อืม ยกมือแก้ว เริ่มจะแก่แล้ว คน ไม่เป็นผักนะเริ่มจะแก่แล้ว คน ไม่ใช่ผักที่เริ่มจะแก่แล้ว <laughs> อืม โอ้ยเนี่ย อืม อืม มันเริ่มสิแก่แล้ว อันนี้บ่แม่นร้านที่เคยซื้อ อืม ถ้าร้านที่เคยซื้อนี่สิกรอบ แล้วก็ กำลังพอดี กำลังพอเอาเจาะ อืม ต้นหอม พี่น้องเอ้ยโอ้ย อืม อืมอืม อืม ข้าวเหนียวติดบึ้ง อืม ถ้ากินแต่ข้างนอกเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันข้างเม็ดมันแก่ อืม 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 สุดยอด สุดยอดขม อืม อ่า อันที่เผ็ดบ่เผ็ดหยังเนี่ย เผ็ดต้นหอม ส่ำนี้ก็เผ็ดแล้ว โอ้ย กินเผ็ดบ่คายได้คือเก่าล่ะ มื้อนี้บ่เว้าเลย กินอย่างเดียวพี่น้องสไตล์แม่มอดดอกมาแบบนิ่งๆอะนะ
ก็บ่แม่นหิว
ของแม่มอดมันต้องดุกดิกดุกดิกดุกดิกชักกระดุกชักกระดิกอยู่อย่างนั้นอ่ามันประมาณนี้ ก่อนนอนก็ให้ได้เงินหมื่น ก่อนสิตื่นก็ให้ได้เงินแสน ตื่นแล้วก็ขอให้ได้เงินล้านเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนเก่าเพื่อนเก่า เพื่อนใหม่เพื่อนใหม่ สำหรับที่คนบ่ได้สิต้องการมาเป็นเพื่อน แต่ก็เข้ามาเยี่ยมชมกันนะฮะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกคน ครับ มื้อนี้ไว้แค่นี้เด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ